สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านแก่งหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต1วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่2 เรื่องแบบรูปของจำนวน จัดทำโดย นางสาวกัลยา นรสาร
ตื่นนอนแล้วเราก็ยิ้มยิ้มให้วันใหม่ที่สดใส ล้างหน้าแปรงฟันเร็วไววันนี้จะไปโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่สนุก เราได้เรียนเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อนๆคุณครูมากมาย เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูเอี้ยงนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนคณิตศาสตร์เรื่องแบบรูปของจำนวน มาดูกันค่ะ ไม่ยากเกินไปแน่นอน แบบรูปของจำนวนคืออะไร แบบรูปของจำนวนก็คือ แบบรูปที่มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของจำนวนทีละเท่าๆกันเป็นชุดเป็นชุด และแต่ละจำนวนเนี่ยค่ะ จะมีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะที่ถ้าเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นทั้งชุด ลดลงก็คือลดลงทั้งชุด แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบรูปของจำนวน เป็นยังไงมาดูค่ะ มาดูการเพิ่มขึ้นทีละ2รูปบ้าง รูปแรกครูมีสี่เหลี่ยมกี่รูป 3รูปถูกต้องค่ะ รูปที่2มีสี่เหลี่ยม เพิ่มขึ้นมา2กลายเป็น5รูปที่3เพิ่มสีเขียวขึ้นมา2อีก ก็กลายเป็นเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 รูปที่4เพิ่มสีเขียวมาอีก2ก็กลายเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4จำนวนนี้ก็คือจำนวน3 5 7 9 4จำนวนนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นทีละกี่รูป เพิ่มขึ้นทีละ2รูปเห็นไหมคะ สีเขียวๆเพิ่มขึ้นทีละ2ดังนั้นเนี่ยค่ะ 4จำนวนนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นั่นเอง มาดูกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตการเพิ่มขึ้นทีละ4รูปบ้าง รูปแรก เท่าไหร่คะ 4 รูปที่2 ลองนับดูนะ 8 รูปที่3 12 รูปที่4 16 ถูกต้องค่ะ เนี่ยค่ะ ดังนั้น 4 รูปนี้จะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ 4 เพิ่มไป 8 8 เพิ่มไป 12 12 เพิ่มไป 16 แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นทีละ 4 นั่นเองนะคะมาดูกัน ทีนี้ครูไม่ใช้รูปแล้ว ครูใช้จำนวนบ้าง เขาบอกว่าหาจำนวนถัดไปในแบบรูป 120 125 130 135 คือจำนวนใด เขาให้มา4จำนวนค่ะ ต้องการหาจำนวนถัดไป มาดูกัน อ่ะ 4จำนวนใช่ไหม นี่ครูให้เลย ให้นักเรียนมาดูค่ะ กรอบสีฟ้ากับกรอบสีชมพู 120 ค่ะ กลายมาเป็น 125 แสดงว่าแบบรูปนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย 120 มา 125 แสดงว่าเพิ่มขึ้น 5 เพิ่มขึ้น 5 ก็คือบวก 5 นั่นเอง จากสีชมพูมาสีม่วงก็คือ 125 กลายเป็น 130 ก็บวกไปอีกเท่าไหร่เหมือนกัน บวกอีก 5 เหมือนกัน และจากสีม่วงไปสีเหลือง 130 กลายเป็น 135 ก็คือเพิ่มขึ้น 5 เหมือนกัน ดังนั้นค่ะจำนวนที่อยู่ถัดไปของสีเหลืองเนี่ย เราก็ต้องบวกอีกเท่าไหร่เหมือนกัน บวกอีก 5 ถูกต้องค่ะ ให้นักเรียนนำ 135 บวกเพิ่มอีก 5 เป็นเท่าไหร่คิดให้ไว 135 บวกอีก 5 136 137 138 139 140 แสดงว่าจำนวนถัดไปคือ 140 นั่นเอง และแบบรูปนี้ก็เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 นะคะ และจำนวนที่หายไปก็คือ 140 เก่งมากค่ะ มาดูแบบรูปถัดไป หาจำนวนถัดไปในแบบรูป 90 98 106 114 นักเรียนคะ แบบรูปนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย เก่งมาก เพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะ มาดูค่ะ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ สีฟ้ามาสีชมพู 90 เพิ่มเป็น 98 แสดงว่าบวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ บวกเพิ่มอีก 8 นั่นเอง จากสีชมพูมาสีม่วง 98 กลายเป็น 106 แสดงว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น 8 เก่งมาก 106 กลายเป็น 114 ก็เพิ่มขึ้น 8 เหมือนกัน ดังนั้นจำนวนถัดไปในช่องถัดไปถัดจากสีเหลืองเราก็ต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้นอีก 8 ก็คือ 114 บวก 8 114 บวก 8 ก็คือ 114 แล้ว 115 116 117 118 119 120 121 122 จำนวนถัดไปก็คือ 122 นั่นเอง และแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 8 เก่งมากค่ะ จำนวนถัดไปก็คือ 122 เก่งมาก มาดูข้อถัดไปค่ะ จำนวนถัดไปในแบบรูป 1,100 1,085 1,070 และ 1,055 นักเรียนคะ เขาให้หาจำนวนถัดไป จำนวนนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ เก่งมากค่ะ ลดลงนั่นเอง ลดลงเท่าไหร่ จาก 1,100 เหลือ 1,085 แสดงว่าลบออกไปเท่าไหร่ ลบออกไป 15 เก่งมากค่ะ ดังนั้นจำนวนถัดไปก็ต้องลบออก 15 15 เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ ดังนั้นจำนวนถัดไปที่เราต้องการก็ต้องลบออกเท่าไหร่เหมือนกัน 15 เหมือนกัน จำนวนถัดไปให้นักเรียนนำ 1,055 ลบออก 15 ตั้งลบให้ไวเลย ได้เท่าไหร่คะ 1,040 เก่งมากค่ะ และแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 15 จำนวนถัดไปก็คือ 1,040 หาจำนวนถัดไปในแบบรูป 1,190 1,140 1,090 1,040 ก่อนที่จะหาจำนวนถัดไปเนี่ยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าแบบรูปนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เก่งมากค่ะ ลดลงใช่ไหมคะ ทีนี้ลดลงทีละเท่าไหร่ มาดูกัน จากสีฟ้าไปสีชมพู 1,190 ลดเหลือ 1,140 หายไปได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะ ถูกต้องค่ะ หายไป 50 แสดงว่าลบออก 50 นั่นเอง 1,140 กลายเป็น 1,190 ขออภัยค่ะ 1,140 ลดเหลือ 1,090 ก็ลบออกเท่าไหร่คะ ลบออก 50 เหมือนกัน 1,090 ลดเหลือ 1,040 ก็ลบออกไป 50 ดังนั้นจำนวนถัดไปก็ต้องลบออก 50 เหมือนกัน นักเรียนก็นำ 1,040 ลบ 50 ตั้งลบให้ไวเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ เหลือ 990 นั่นเอง และแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงเก่งมากทีละ 50 ถูกต้องค่ะ จำนวนถัดไปก็คือ 950 เพราะเกิดจาก 1,040 ลด 50 ก็เหลือ 990 นั่นเอง ถ้าเป็นแบบใหม่มั่งให้หาจำนวนที่หายไปในแบบรูป 121 126 และเป็นช่องว่างให้เราหา แล้วก็กระโดดไป 136 และ 141 นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะหาจำนวนตรงกลางเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าแบบรูปนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง แบบรูปนี้เพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เอ่ย 121 เพิ่มเป็น 126 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้น 5 แสดงว่าจำนวนในกรอบสีม่วงก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก 5 และถัดไปก็เพิ่ม 5 เพิ่ม 5 แบบนี้ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ตรงกลางให้นักเรียนนำจำนวนก่อนหน้า บวกกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็คือ 126 บวกกับ 5 กลายเป็น 131 นั่นเอง ดังนั้นค่ะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 และจำนวนที่หายไปก็คือ 131 ถูกต้องค่ะ มาดูข้อถัดไป จำนวนที่หายไปในแบบรูป 1099 999 แล้วก็หายไป แล้วก็เหลือ 799 และ 699 บางคนมองแวบเดียวมองออกเลยว่าเป็นแบบรูปที่ ลดลงถูกต้องค่ะ ลดลงทีละเท่าไหร่นะ 1099 เหลือ 999 แสดงว่าลดลงไปเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ ลดลงไป 100 ดังนั้นจำนวนที่หายไปก็ต้องลบออก 100 เหมือนกัน ถัดไปก็ลบ 100 ถัดไปก็ลบ 100 เห็นไหมคะ 799 เหลือ 699 ลบ 100 แสดงว่าจำนวนนี้ลดลง 100 แน่นอน แต่เราจะหาจำนวนที่อยู่ตรงกลางยังไงคะ ถูกต้องค่ะ จำนวนก่อนหน้าไปลบกับ 100 ก็คือ 999 ลบ 100 เหลือ ถูกต้องค่ะ 899 ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 100 และจำนวนที่หายไปก็คือ 899 นั่นเอง มาเข้าสู่ช่วงตามล่าหาคำตอบ ครูจะมีจำนวนมาให้ 909 930 900 870 840 810 และให้หาจำนวนถัดไป มองสิว่า บวกหรือลบ เพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูกต้องค่ะ ลดลง ลดลงเท่าไหร่นะ เก่งมาก ลดลงทีละ 30 ดังนั้นจำนวนที่หายไปนำ 810 ลบออก 30 จะเป็นจำนวนใดระหว่าง 780 กับ 810 ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ 780 นั่นเอง ใครที่ตอบถูกเก่งมาก ข้อถัดไป นี่เลย 76 68 60 52 44 และหาจำนวนที่ถัดไป เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ ถูกต้องค่ะ ลดลง จะเป็นจำนวนใด ระหว่าง 36 กับ 35 ติ๊กตอก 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 เฉลย 36 นั่นเอง เกิดจากอะไรคะ 44 ลบ 8 นั่นเอง มาดูอีกข้อค่ะ 224 220 216 212 208 และจำนวนที่หายไป คือจำนวนใดเอ่ย เพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงถูกต้อง ลดลงทีละเท่าไหร่คะ ลดลงทีละ4เอาเร็วๆเลย คิดเลย ว่าจำนวนที่หายไปคือ 204 หรือ 200 ติ๊กต๊อก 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 เฉลยค่ะ จำนวนถัดไปก็คือ 204 นั่นเอง เก่งมากค่ะ และข้อถัดมา 500 525 550 575 600 และหาจำนวนถัดไป แบบรูปนี้เพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลด เพิ่มหรือลด เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ถูกต้อง เพิ่มขึ้นทีละ 525 เห็นไหมคะ 500 กลายเป็น 525 แสดงว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ 25 นั่นเอง จำนวนที่หายไปคือ 655 หรือ 625 ถูกต้องค่ะ 625 นั่นเอง และสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะ บ๊ายบาย